ในคลิปนี้จะพูดถึงการสร้าง Dialog Box ที่ มีหน้าตาตามนี้นะครับ เป็นรับ Input ได้นะครับ อันนึงนะครับ แล้วก็อันนึงก็เป็นการแสดงข้อความนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นการมีปุ่มให้เลือกนะ ให้เลือกตอบนะครับ 3 อันนี้นะครับ 3 Dialog Box อันนี้นะครับ สามารถสร้างได้โดยใช้ class JOptionPane นะครับ แต่ว่า จะเรียก method ที่ต่างกันออกไปนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการที่จะ แสดง input dialogs นะครับ ก็ให้เรียกใช้ method นี้ showInputDialog นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการที่จะ แสดงข้อความแบบนี้นะครับ ก็ให้ใช้ showMessageDialog ถ้าเกิดว่าต้องการแสดงปุ่มที่เป็น option ให้เลือกตามนี้ ก็ให้เลือกใช้ method show confirm นะฮะ confirm dialog นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างโค้ดนะครับ ก็ เขียนแบบ ไม่ต้องเป็น GUI นะครับ เขียนเรียกใช้จาก main ได้เลยตรงนี้นะครับ ก็ คือไม่ได้ใช้ JFrame นะครับ ก็เขียนจาก main ได้เลย ก็ อันนี้ก็คือเป็นการโชว์ message dialog ขึ้นมานะครับ โชว์คำว่า hello ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ showConfirmDialog นะครับ เป็นปุ่ม yes no cancel ให้เลือกนะครับ แล้วก็ showInputDialog นะรับ string เข้ามานะครับ ทีนี้ก็ลองมาเขียนนะครับเวอร์ชันที่เป็น GUI นะครับ ก็เริ่มต้นมาก็สร้าง JFrame ขึ้นมาก่อน จากนั้นก็ <coughs> สร้างปุ่มมาหนึ่งปุ่มนะฮะ โอเคนะฮะ ถ้ากดปุ่มนี้แล้วนะครับ ให้รับ Input มาตัวหนึ่ง นะครับ ก็เรียกอันนี้ครับ JOptionPane นะครับ dot show input นะฮะ dialog สังเกตว่า method นี้นะครับ จะคืนค่าเป็น string นะครับ ก็คือ ถ้า user กรอกข้อมูลไปแล้วนะครับ ก็จะส่ง string ที่ user กรอกเข้ามาให้เรานะครับ showInputDialog now นะครับ แล้วก็เอา string ไปรับนะครับ จากนั้นก็แปลง string ตัวนี้เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ เพิ่มค่าเป็น 1 แล้วก็เอาค่าที่ออกมาเนี่ยนะครับ ที่เราเพิ่มค่าไปแล้วนะครับ เอาไปแสดงผลออกไปที่ message dialog นะครับ ก็เรียกตัวนี้ครับ option pane dot show message dialog นะครับ ประมาณนี้นะครับ รับค่าด้วย method นี้ showInputDialog นะครับ รับค่ามาแล้ว ก็เก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า s นะครับ user กรอกข้อมูลเข้ามานะครับ ก็เก็บไว้ใน s ที่เป็น string นะครับ จากนั้นก็แปลงให้เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็เพิ่มค่ามาสัก 1 นะครับ จากนั้นก็ output โดยใช้ message dialog นะครับ ลองรันดูนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มนะครับ อันนี้ก็คือ showInputDialog นะครับ ส่งค่าเข้าไปนะครับ เลข 10 แล้วก็คลิกโอเคนะครับ ผลออกมาเป็น 11 นะครับ ตอนนี้สังเกตว่า dialog ของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงกลางหน้าจอนะครับ ไม่ที่กลาง Windows ตรงนี้นะ กลางหน้าจอเลยนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ถ้าอยากให้อยู่ตรงกลาง Windows นะครับ ให้เปลี่ยน จาก null ตัวนี้ให้กลายเป็น this นะครับ รันอีกรอบหนึ่ง นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ Error นี่นะฮะ เดี๋ยวต้องใส่ข้อความนิดนึงนะครับ enter a number นะครับ สั่งรันนะครับ อีกรอบหนึ่ง พอเราคลิกนะครับ สังเกตว่าอันนี้ก็จะมีข้อความขึ้นมาด้วยนะครับ ว่าให้เนี่ย enter a number นะครับ ส่วนที่เขียนว่า this เนี่ยเพื่อให้ ตัว dialog ตัวนี้นะครับ อยู่กึ่งกลางของ Windows ที่เราเรียกใช้เขานะครับ ใส่ค่าเข้าไปนะ 10 นะครับ พอคลิกโอเคปุ๊บนะครับ ผลออกมาเป็น 11 นะครับ เนื่องจากว่ามีการบวก 1 ตรงนี้เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของ input dialog นะครับ แล้วก็ message dialog นะครับ คราวนี้มาดู confirm dialog บ้างนะครับ สมมติว่า เราจะสั่งปิด Windows นะครับ ปิด JFrame ตัวนี้นะครับ แต่ว่าก่อนปิดเนี่ย ก็ให้มีการถามนิดนึงนะครับ ว่าแน่ใจนะว่าจะปิดจริงหรือเปล่านะครับ ก็วิธีการก็คือ ไปที่ JFrame ก่อนนะครับ คลิกที่ JFrame นะครับ แล้วไปที่ property ของ JFrame นะครับ มันจะมี property หนึ่งนะที่ชื่อว่า defaultCloseOperation อันเนี้ย ค่าที่เขาให้มาเนี่ยเป็น exit on close นะครับ คือเรากด ปุ่มปิด Windows นะปุ่มกากบาทนะครับ กดปุ๊บนะครับ มันก็จะออกจากโปรแกรมทันทีนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเป็น do nothing นะครับ ไม่ทำอะไรนะครับ แล้วก็ไป handle event นี้ นะครับ ไปก่อนครับ เอาทีละขั้นแล้วกันนะครับ เราเปลี่ยนค่า property ตัวนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยลองรันดูนะครับ ข้อสังเกตคือกดกากบาทตรงนี้นะครับ กดแล้วไม่ยอมปิด เพราะว่าเราตั้งเป็น do nothing ไว้นะครับ ถ้าจะปิดก็กดที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราแก้ property เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตรง event นะครับ ไปดัก event ตัวนี้ครับ windowClosing นะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนกดปิด window นะครับ ให้ทำโค้ดบางอย่างนะครับ โอเค ก็ เขียนโค้ดไปนะครับ ถ้าพื้นฐานเลยก็เขียนว่า dispose นะ ก็คือให้ปิด window นะครับ ให้แบบว่า ทำลาย JFrame นี้ทิ้งไปนะครับ คำว่า dispose ก็คือทิ้งนั่นเองนะครับ อ่ะ ลองรันดูนะครับ ปิด นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือไม่ต้องไปตั้งค่า property ตัวนั้นนะครับ แต่ว่าต้องมา handle event window closing แล้วก็เขียนว่า dispose นะครับ อันนี้ก่อนจะ dispose เนี่ย เราให้โอกาส user นิดหนึ่งนะ ถามว่าแน่ใจหรือเปล่าที่จะปิด เช่นบอกว่าอาจจะยังไม่ได้เซฟไฟล์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เช็คนิดหนึ่งนะครับ โดยใช้ option pane นะมาถาม user หน่อยนะครับ JOptionPane showConfirmDialog นะครับ แล้วก็ ถามว่า are you sure นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ผลของการเรียก confirm dialog ตัวนี้นะครับ มันจะคืนค่าเป็น integer ออกมานะเป็นผลการเลือกปุ่มนะว่า user เนี่ยคลิกที่ปุ่มไหนนะครับ อ่ะรันก่อนแล้วกันนะ สั่งรันนะครับ พอปิด นะครับ ปิดปุ๊บก็เข้ามาที่ method นี้นะครับ ก็ถามว่าเนี่ยแน่ใจหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มี3 choice ก็คือ yes no แล้วก็ cancel นะครับ เราก็จะมีถ้าเราต้องการที่จะรับ คำตอบแล้วก็มาเช็คเงื่อนไขได้ว่าตกลงเนี่ยที่ user ตอบมาเนี่ยเป็นคำว่า yes หรือ no หรือ cancel นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะเปลี่ยนใหม่ให้เหลือแค่ yes กับ no ก็ทำได้นะครับ ก็ใส่เพิ่มเข้าไป นะครับว่า นะครับ ก็เป็น yes no option นะครับ yes no option นะครับ หรือว่าจะมีอันนี้ก็ได้มี OK แล้วก็ cancel option อีกตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ใส่อะไรเลยก็จะเป็น yes no cancel option นะครับ อันนี้เราเลือกอันนี้ครับ yes no option นะ น่าจะเรียกไม่ถูกนะ ต้องใส่ title ก่อนนะครับ นะ exit ประมาณนี้นะครับ สั่งรันนะครับ ปิดปุ๊บนะครับ สังเกตว่าตอนนี้คำถามก็เหลือแค่ไอ้ปุ่มที่ให้เลือกใช้นะครับ ก็มีแค่ yes กับ no เท่านั้นนะครับ แล้วก็ คำว่า exit ตรงนี้ก็คือ title ตรงนี้ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ข้อความ are you sure ก็โผล่มาตรงนี้นะครับ are you sure นะครับ ส่วน yes no ก็ตรงนี้ โอเค คราวนี้ก็มาตรวจสอบนะว่าผู้ใช้กดปุ่มอะไรนะครับ ก็ใช้ switch เข้ามาช่วยนะครับ นะเคสแรกนะครับเป็น yes นะ ถ้าผู้ใช้กด yes ก็คือต้องการจะปิดนะครับ ก็ให้เลือกอันนี้ครับ dispose แล้วก็ break ไปนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็เป็น no นั่นเองนะ ก็เป็น default ก็ไม่ทำอะไรนะครับ อ่ะไม่มีก็ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ จริงใช้ if ก็ได้นะ มีแค่เคสเดียวนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่ามีหลายเคสก็ใช้ switch ก็น่าจะเหมาะดี สมมติเราใส่เป็น yes no cancel อย่างนี้นะครับ ก็ถ้าเป็น switch case ก็น่าจะเหมาะกว่านะครับ โอเค สั่งรันนะ กดปิดนะครับ บอกแน่ใจไหม ไม่แน่ใจละ กด no นะครับ ไม่ปิดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอบ yes ปิด โอเคนะครับ ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่ามีเคสเดียวเองก็ใช้ if เลยดีกว่านะครับ ก็เป็น if อันนี้ เท่ากับ yes option นะครับ แล้วก็ dispose แค่นี้เองนะครับ ก็ผลจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นว่าโค้ดมันยาวมากนะครับ ก็อาจจะมีการประกาศตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมานะครับว่า result เท่ากับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเช็ค นะว่า result เนี่ย เป็น yes หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ บางทีโค้ดมันยาวมากก็มองไม่เห็นนะครับว่า option ที่จะ เลือกคืออะไรนะครับ ก็ เขียนเพิ่มนะครับ มีตัวแปรตัวหนึ่งมารับค่าก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาตรวจสอบค่าที่รับเข้ามาเนี่ยกับ yes option นะครับว่าเท่ากันไหมนะครับ ถ้าเท่าก็สั่ง dispose คือ ทำลาย JFrame ทิ้งไปนะครับ ทิ้ง JFrame ไป ก็เขียนได้หลายวิธีนะครับ พวกนี้นะครับ ใช้ if ใช้ switch อะไรพวกนี้ได้นะครับ ทั่วๆไป